ไปแลทหารพัฒนากันบ้างนะครับทหารพัฒนาหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก นะครับสุราษฎร์ธานีเปิดฐานการเรียนรู้ให้นักเรียนนักศึกษาที่เข้ามานำความรู้ที่ได้ไปถ่ายทอดเพื่อสร้างงานสร้างอาชีพให้กับตนเองตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงครับ โดยโดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก สุราษฎร์ธานีตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีกองบัญชาการกองทัพไทยครับโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยพันเอกรณชัยเวียงวงนะครับผู้บังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยให้การต้อนรับคณะครูและนักเรียนโรงเรียนศึกษาสงเคราะห์และก็สุราษฎร์ธานีจำนวนหกสิบคนเข้ามาเยี่ยมชมศึกษาองค์ความรู้ต่างๆณศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโคกน่องนาโมเดลและฟาร์มการปลูกผักไฮโดรโปนิกเป็นพื้นที่ต้นแบบการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักทฤษฎีใหม่ครับ
ค่ะเพื่อที่จะได้ให้นักเรียนที่เข้ามาศึกษาเรียนรู้ค่ะนำไปต่อยอดถึงองค์ความรู้ที่ได้รับเนี่ยไปปฏิบัติจริงที่บ้านเรือนนำไปปลูกที่โรงเรียนเพื่อเป็นอาหารกลางวันแล้วก็อาหารค่ำค่ะเนื่องจากว่านักเรียนส่วนหนึ่งเนี่ยค่ะเป็นนักเรียนที่กินอยู่พักที่โรงเรียนโดยตรงเลยค่ะไม่ว่าอีเป็นในเรื่องการปลูกผักค่ะเลี้ยงไก่พื้นเมืองเลี้ยงวัวหรือผสมวัวการเลี้ยงปลาทางในบ่อดินแล้วก็บ่อพลาสติกการทำน้ำย่างควันไม้ค่ะโครงการฟาร์มต้นแบบนทพรูปแบบที่สามโคกนองนาโมเดลณศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สี่หกตำบลวัดประดู่อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
อืม
นี่แหละค่ะก็ได้นำไปใช้จริงกันแค่โรงเรียนแค่บ้านก็ได้เราเราก็ใช้ได้เหมือนกันมีบาอูนะ
ครับ ครับ